วันนี้นะคะพี่นิดก็จะมาแบ่งปันในการนะคะ ขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศแล้วก็ลงมือทำทุกวันนะคะ แต่ให้รู้สึกว่านะเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานะคะ ขอพรองค์พ่อสมมติว่าเรื่องการเงินเนาะ สวดนะโมตัสสะสามจบแล้วใช่ไหมโอมสีคเนสายะนมหาโอมสีคเนสายะนมหาโอมสีคเนสายะนมหาองค์พ่อเจ้าขา ได้โปรด เมตตาลูกขอบารมีองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ขอยอดขาย ต่อเดือน กำไรหลักล้าน ลูกจะตั้งใจทำอ่ะ ขอให้ลูก ได้มีเงินเหลือ ทำความดี เหลือล้น เหลือใช้ เหลือรวย ให้ลูกได้มีโอกาสได้จับเงินล้าน เอาตามภาพเลยเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นตัวเราค่ะ โดยใช้คำว่าขอบคุณนะคะ เงินล้านของฉัน ที่รักฉัน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ขอบคุณนะรักนะ ขอบคุณเงินของฉัน พูดแล้วก็รู้สึกฟินว่ามันได้จริง ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณผู้คนมากมาย ขอบคุณกัลยาณมิตร ที่โอนเงินสั่งซื้อบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศมากมายมหาศาล ขอบคุณสมมติเราขายอะไรอยู่ เหมือนทุกวันที่พี่นิดออกไปขายของเนี้ย พี่นิดรู้สึกว่านะคะ พี่ได้แล้ว แล้วก็เราจะพยายามลดความอยากค่ะ ว่าเราได้แล้ว แล้วก็จะได้จริง แล้วก็จะมีคนโอนเงินให้เราจะมีคน ลูกค้ามาซื้อของเราเยอะมาก แล้วก็จะขายดีขายหมด แล้วผลสุดท้ายนะคะ ก็ขายหมดจริงๆค่ะ เหมือนเวลาเราขายอะไรเนี่ย ให้เราตั้งจิตอธิษฐาน ให้จิตใต้สำนึกจดจำในสิ่งที่เราต้องการก่อน อย่าขายอะไรเพราะความที่เราอยากจะขายเพราะได้เงิน เพราะอยากจะได้กำไรค่ะ ให้อธิษฐานจิตก่อน แล้วก็รู้สึกได้แล้ว มีแล้ว แล้วมันถึงจะเกิดขึ้นจริงค่ะ เพราะก่อน เพราะก่อนที่พี่นิดรู้จักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเนี่ยค่ะ พี่นิดก็คิดบวก แล้วก็รู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ ว่าจะมีลูกค้าสั่งของออนไลน์เยอะ แล้วก็จะมีเงินเข้า แล้วก็จะได้ส่งของเยอะๆ ผลสุดท้ายอ่ะ มันก็เกิดขึ้นจริงอ่ะนะคะ พี่นิดจะให้เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ ในระหว่างทางในชีวิตคนเรามันก็ไม่ได้ราบรื่น อาจจะมีคนนินทา อาจจะมีคนหัวเราะ ในสิ่งที่เรากำลังทำนะคะ ไม่ต้องไปสนใจค่ะ สนใจเป้าหมายของเราพอนะคะ แล้วให้กำลังใจตัวเอง คิดบวกกับตัวเอง ตื่นเต้นกับตัวเอง มีความสุขกับตัวเองว่าเนี่ย สิ่งที่ฉันกำลังทำมันจะทำให้เรามีรายได้เยอะขึ้น เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ทุกคนเชื่อหรือไม่ว่านะ พี่นิดเจอสารพัด แม้กระทั่งแฟน พูดเหน็บแนมพี่ตลอด ทั้งๆที่เขาเป็นคนที่ อยู่เคียงข้างแทนที่เขาจะให้กำลังใจเรานะ อ่ะแต่บางคนโชคดีมีแฟนดีพูดจาดีให้กำลังใจเธอทำได้เธอต้องรีบทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะไม่มีค่ะนะคะ แต่เราได้แต่คิดบวกเสมอว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยช่อง YouTube ของเราเนี่ยความรู้ที่เราให้คนเนี่ยนะมันจะช่วยชีวิตคนได้หลายคนหนึ่งแหละมันจะทำให้คนคนนั้นนะมีความสุขมันจะทำให้คนนั้นดึงดูดเงินจากช่องทางไหนก็ได้แล้วก็ทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น มีการอยู่การกินดีขึ้น เขาจะสงบสุขมากขึ้นเขาจะเจอแต่คนที่รักเขามากขึ้นแล้วเขาจะไม่โฟกัสคนที่ไม่รักเขาเลยนะคะบอกเลยว่าเราจะได้เจอคนแบบนั้นแน่นอนทำไม เราเป็นคนขี้นินทาเราถึงเจอคนนินทาเราทำไมเราหัวเราะเยาะคนอื่นดูถูกคนอื่นทำไมเราถึงเจอคนดูถูกเราและดูถูกเราเพราะว่าเราไปหัวเราะและดูถูกคนอื่นไงนะคะไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะ ในชีวิตคนเราอ่ะบางทีอ่ะเขาไม่รู้จักเรามากพอหรอกนะคะ เขาอาจจะรู้จักเราแค่เผินๆด้วยซ้ำทุกคนค่ะจงเชื่อมั่นเชื่อใจกับสิ่งที่เราทำแล้วก็เชื่อว่ามีคนที่รักเรา และศรัทธาในตัวเราเถอะค่ะ แล้วคุณจะได้เจอคนของคุณค่ะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะ